ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Garena Rov นะครับผม ก็วันนี้เลยก็มาอยู่กันที่ตัว Yorn ตัว carry นะครับผมเป็น carry ที่ถือว่า ยิงเร็วเลยทีเดียวนะครับผมเหมือน โอ้โหเป็น เป็นสายยิงไกลนะครับผมก็ถือว่าเป็น เป็นตัวที่ carry ที่แบบบางมากแล้วก็เป็นตัวที่ยิงไวมากนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาสอนเซตของนะฮะผมแบบยิงทีติดคิ สามพัน นะครับผม สามพันห้าร้อย นะฮะ ติดยิงทีติดคิ สามพันห้าร้อย นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนออกเซตให้ดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราก็นี่นะครับผมของที่จะออกก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะมี skill ป่านะครับผมเป็นของป่าอยู่หนึ่งชิ้นนะฮะก็จะประมาณนี้เลยรองเท้าก็ ออกเป็น speed แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวขอ ลอง up skill ก่อนดูนี่นะฮะ ของเดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างกันนะฮะ สมมุติของดั้งเดิมมันนะครับผมอันนี้คือของดั้งเดิมนะ อันนี้คือของในเกมเซ็ตมาให้อยู่แล้ว จะมีแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ขายทิ้งไป จะมีดูดเลือดนะครับผมแล้วก็มีป้องกันหนึ่งชิ้นนะฮะ อันนี้คือของที่ในเกมเซตมาให้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมายิงดูว่ามันจะติดคิเท่าไหร่นะครับผม โอ้โหยิงทีกว่าจะตายมันต้องมาลองที่มังกรนะครับผมมันถึงจะรู้ว่ามันจะติดคิแรงเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมคีริคอนนะฮะ ติดคิอยู่ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผม เดี๋ยวเราลองมามาเซตของของเราดูกันนะฮะ ก็ผมจะขายทิ้งไปเลยนะครับผมพวกนี้นะฮะ ออกมา มา ปั๊บปั๊บ ก็สมมุติถ้าใครไม่เอาอันนี้ก็ขายทิ้งได้นะครับผมมาออกดูดเลือดแทนก็ได้นะครับผมแบบนี้ก็ถือว่าติดคิแรงเหมือนกัน นะฮะเดี๋ยวเราลองมายิงดูกัน ปั๊บปั๊บอยู่ที่ สองพัน นะฮะตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ สองพัน นะครับผมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ เราสังเกตอยู่ที่ skill ฟาร์มเรานะครับผม skill ฟาร์มข้างล่างถ้ามันครบสิบห้าสมมุติถ้าเราไปฟาร์ม ถ้าเราไปฟาร์ม monster ครบสิบห้าตัวอย่างนี้มันจะเพิ่มติด critical มากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองมายิงดูหรือว่ามันเพิ่ม damage มากขึ้นนะฮะ ปั๊บปั๊บอยู่ที่สองหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราลองลองมาฟาร์มก็มาแล้วนะครับผมแล้วก็ฟาร์มครบสิบห้าตัวมาครบเรียบร้อยนะครับผมสังเกตอยู่ที่จะมีรูปดาบนะครับผมมันจะมีสิบห้าคอนทับอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองมายิงดูว่ามันจะเพิ่มตอนแรกเมื่อกี้เรายิงไปมันติดขี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมเดี๋ยวเราลองมายิงดูว่ามันจะติด เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะครับผม ปั๊บปั๊บ ตอนนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับผม คิโอ้โหแบบยิงแรงมากนะฮะ สามพันหนึ่งร้อย นะครับผม เดี๋ยวขอเปิด เปิดมาหน่อยมา เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะครับผม ก็ถือว่ายิงแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Yorn ตัวนี้นะฮะ สองพันแปด สามพันสี่ร้อย นะครับผม คิอยู่ตอนนี้อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ถือว่าแรงมากนะครับผมก็สามารถ สำหรับใครที่อยากนำของเซตนี้ไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม